ครับตอนนี้คุณอยู่ ในช่อง Galaxy Channel กันครับวันนี้เราจะมาอ่านมังงะที่มีชื่อเรื่องว่า การุณาเจ้าแม่ การุณาวางมันเจ้าแม่ ตอนที่หนึ่ง เอาละ คนเยอะเหมือนเดิม สถานีเดียวแต่คนแน่นเลย โธ่ เฮ้ นั่นมัน เอ๊ะ นั่นมัน ท่าทางเธอคนนั้นจะโดนลวนลามอยู่ ใช่ไหมนะ เธอโตกว่าฉันอยู่นิดหน่อย ประมาณวัยมหาลัย ยังไงก็ช่าง ฉันต้องช่วยเธอ เฮ้ย ตาลุงโรคจิตหยุดเลยนะ เฮ้ย แน่จริงอย่าหนีเซ่ รอก่อนนะครับ ผมจะไปตามจับเขามาเอง หนีไม่พ้น หนีฉันไม่พ้นหรอก อีไม่ เฮ้อ เฮ้อ โอ๊ย ไอเด็กบ้านี่ไล่ตามมาจับฉันอย่างกับว่าแกกำลังทำเรื่อง ถูกต้องอยู่งั้นแหละ ซวยละ เขาจะต่อยฉันอีกหมัดแล้ว อีไม่ เนี่ย อ่ะ เฮือ เอ๊ะ นี่มัน ผู้หญิงคนนั้นนี่นา ให้ตายสิ ถ้าวิ่งหนีต่อไป ฉันก็ว่าจะปล่อย ไม่ถือสาอะไรแล้วเชียว ฉันจะแจ้งตำรวจ เตรียมตัวโดนจับฐาน ทำร้าย ร่างกายผู้อื่นโดยเจตนาได้ ค่ะที่สถานี ตุ๊ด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 ใกล้กับตุ๊ดตุ๊ด ถนน ค่ะ และเธอครับ เจ็บมากหรือเปล่า เก่งแล้วล่ะ ขอบคุณนะ ไม่ครับ ผมไม่ได้ทำอะไรเลย สวยก็สวยเท่ก็เท่ อีกอย่างผมก็ต้องขอโทษด้วย ความผิดผมเองที่ทำให้คุณต้องลำบาก ไม่จริงสักกะหน่อย ช่างเถอะไปทำแผลให้เธอก่อนดีกว่า นะ รีบไปไหนหรือเปล่าล่ะ ผมมีที่ที่ต้องไป สายแล้วด้วย ผมขอตัวก่อนนะครับ เอ๊ะ ที่ไหนเหรอ ค่ายมวยครับ นี่หรือว่าเธอ เอ๊ะ เอ๊ะ เจ้าของค่ายมวยนี่คือคุณเองเหรอ ใช่จ้ะ ฉันเป็นอดีตโปรและตอนนี้ก็เป็นเจ้าของที่นี่ ฉันชื่อคาตาเมะ ริน นักเรียนที่จองไว้วันนี้คือเธอนี่เอง คือคุณอายุเท่าไหร่ล่ะครับ 22 น่ะ 22 จ้า แต่คุณเกษียณแล้วเนี่ยนะ ก็นะ มีหลายเรื่องเกิดขึ้นน่ะ เรื่องอื่นช่างมันก่อนเถอะ มาทำแผลกันก่อนดีกว่า ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้นะ ในฐานะอดีตโปร ฉันเสี่ยงให้นิ้วมือบาดเจ็บไม่ได้ ฉันทำได้แค่บอกให้หยุดเท่านั้น ขอบคุณจริงๆนะ ไม่ ไม่ ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆแล้วผมก็อยากจะช่วยให้มากกว่านี้นะครับ ขอฉันถามได้ไหมว่าทำไมเธอถึงจะมาฝึกศิลปะการต่อสู้ พูดตามจริง มันหายากมากนะที่จะมีใครลุกขึ้นมาจัดการกับพวกโรคจิตแบบนั้น ต้องมีเหตุผลอยู่สินะ ครับ ผมอยากปกป้องครับ คนอ่อนแอที่ถูกรังแก ไม่ใช่สิ ถึงจะเป็นคนที่แข็งแกร่ง ผมก็ไม่อยากเห็นคนคนนั้นถูกรังแกครับ ช่วยทำให้ผมกลายเป็นคนที่ปกป้องทุกคนได้ทีนะครับ นี่เธออยากแข็งแกร่งเหมือนฉัน แต่ก็อยากปกป้องฉันด้วยงั้นเหรอ ถ้าคุณไม่ว่าอะไรล่ะก็นะครับ เอาล่ะ เข้าใจแล้ว ฉันจะฝึกให้เธอเอง ถ้าเผลอได้แผลแบบวันนี้ จะถือว่าไม่ผ่านนะ พร้อมไหม ครับ งั้นวันนี้เราก็มาซ้อมกันก่อนแล้วกัน แต่ก่อนอื่นมีอะไรที่เธออยากจะถามฉันหรือเปล่า ครับ คาราเต้ คาตาเมะซังถนัดศิลปะการต่อสู้อะไรบ้างเหรอครับ ก็มวยสากลกับยูโดผสมผสานกัน แต่เดิมทีฉันก็เล่นยูโดมาก่อนน่ะนะ ยูโดเหรอครับ จ้า เอาล่ะมาเริ่มกันเลย นอนลงตรงนั้นสินะ สิ ได้ครับ ให้นอนคว่ำสินะครับ ไม่ ต้องนอนหงายสิ แบบนี้เหรอครับ โอ๊ะ อ๊ะ เออ เออ เอ๊ะ คาตาเมะซัง เออ เธอไม่รู้สินะ ที่เรียกว่าทาทัตเตะ ชิโฮกาตาเมะ ฉันกำลังสอนยูโดให้เธออยู่ไง ทีนี้ก็พยายามออกไปจากตรงนี้ให้ได้สิ พยายามออกไปเหรอ ที่สำคัญตำแหน่งแบบนี้มันแย่สุดๆเลยไม่ใช่หรือไง แย่สุดๆ ดีแล้ว ดีแล้ว ถ้าเธออยากจะหนีจากท่าทาเตะชิโฮกาตาเมะ เธอสามารถหนีในแนวตั้งได้นะ ไหนลองแกว่งแขนดูซิ จากนั้นแล้วก็ใช้แขนสร้างช่องว่างขึ้น และก็หมุนไปมา เข้าใจแล้วครับ และถ้าเธอหนีแบบนั้น ฉันก็จะทำแบบนี้ อ้า อ่า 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 นี่คือโยโกชิโฮกาตาเมะ หนีออกจากตำแหน่งนี้ได้ไหม พอจับได้แล้วก็ให้เพิ่มแรงกดไปที่ร่างกายส่วนบนและคอ เมื่อจุดตายถูกควบคุมเธอจะเริ่มหมดแรง ตำแหน่งแบบนี้ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่เลย ยิ่งไปกว่านั้น ถึงจะหายใจลำบากแปลกๆ แต่รู้สึกดีชะมัดยาก ทีนี้ก็ขยับสะโพกไปอีกด้าน มาดูกันซิว่าเธอจะจัดการมันได้ไหม อ้า อ้า โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ผู้ชนะเลิศ คาตาเมะ ริน คาตาเมะซังนั่นเอง เหตุผล ทีนี้ที่คุณแข็งแกร่งขนาดนี้ ขอโทษนะ ฉันคงหนักมือเกินไปหน่อย แล้วคิดว่าตัวเองจะไหวหรือเปล่า อินชิน มาโมรุคุง วันนี้ผู้หญิงคนนี้ทำให้ฉันนึกถึงสองสิ่งนั่นคือ ความงดงามกับความแข็งแกร่ง เธอมองหน้าอกฉันอีกแล้วนะ งั้นก็มาซ้อมกันต่อเถอะ ไม่ใช่นะครับ ตอนที่สอง ฉันได้ยินมานะว่ามีอัศวินทรงเสน่ห์คนใหม่มาปกป้องเธอแล้ว จ้า เหมือนเป็นเด็กน่ารักในฝันเลย เอาล่ะ ใช้กระบวนท่าของเธอน็อกฉันเลย โอเค จากวันนี้จะได้ฝึกจริงๆจังๆกันแล้ว ลุย ไม่ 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 รินสวยก็จริงแต่ฉันควรตั้งใจกับการแข่งขัน การแข็งแกร่งขึ้น อรุณสวัสดิ์ครับ ก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องแบบนั้น เรื่องอะไรแบบนั้น เอาล่ะ เริ่มกันเลยมั้ย มาโมรุ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับ ถึงงั้นก็เถอะมาโมรุเป็นมือใหม่ มาเริ่มกันที่พื้นฐานกันก่อนดีกว่า สิ่งที่จะฝึกกันก็คือ MMA งั้น เริ่มเรียนจากตรงนั้นแล้วกันครับ อธิบายให้เข้าใจง่ายๆ MMA ก็คืออะไรก็ได้ทั้งนั้น ยูโด คาราเต้ คิกบ็อกซิ่ง มวยปล้ำ ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนต่างก็มีความพิเศษเฉพาะเป็นของตัวเอง และมันก็น่าสนใจที่จะได้เห็นพวกเขาจับคู่ต่อสู้กัน สำหรับฉัน ฉันผนวกเทคนิคชกมวยเข้ากับยูโดของฉันด้วย แต่ถ้าฉันอยากสร้างพื้นฐานฉันก็จะเริ่มต้นจากมวยสากลเนี่ยแหละ เคยได้ยินที่เขาเรียกกันว่าแย็บกับหมัดตรงหรือเปล่า มาโมรุ ครับ แค่ชื่อนะครับ นี่คือท่ายืนพื้นฐานของมวยสากล ถ้าถนัดขวาก็เอาหมัดขวาชิดไว้ที่หน้าส่วนหมัดซ้ายก็ยื่นออกไป หย่อนขาขวา แขว่งส้นเท้า เข้าจังหวะที่เธอจะสามารถขยับไปไหนเมื่อไหร่ก็ได้ ขอโทษนะ แต่ล่อเป้าให้ฉันได้มั้ย ได้ครับ ระวังอย่าให้ร่วงล่ะ อันดับแรก แย็บคือหมัดเหล็กที่แรงพอประมาณ โอ้ ต่อไปหมัดตรงก็คือหมัดหนักที่ใช้การหมุนของสะโพก แรงมาก ที่จริงยังมีมากกว่านี้อีกเยอะแต่เดี๋ยวมันจะงง สำหรับตอนนี้ ชกตามที่ฉันบอกไปก่อนละกัน ครับ รบกวนด้วยนะครับ เอาล่ะ แย็บ ฮ่อ ต่อไปหมัดตรง หมุนสะโพกด้วย ทำได้ไหม ได้ครับ หืม ในทีวีมันเหมือนกับชกเบาๆ แต่มันทำให้แขนฉันเจ็บและไหล่ก็หนักขึ้นเรื่อยๆ แย็บหมัดตรง จากนี้ก็ได้เริ่มก้มตัวลงไปมาด้วยนะ เอาล่ะมาเรียนการหลบหลีกกันได้เลยไหม ได้ครับผม ก้มตัวลง ดัดกลิ้งการก้มหลบ แต่แขนขาของฉันหมดแรงแล้วนี่สิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สำหรับครั้งแรกก็ถือว่าทำได้ดีแล้วล่ะ มาพักกันหน่อยดีกว่า <sighs> ครั้งแรกทุกคนก็จะเหนื่อยง่ายแบบนี้แหละ ค่อยดื่มน้ำให้มากมากเข้าไว้ล่ะ กะกะกะหัวใจวายตายซะแล้ว พอนั่งปุ๊บเหงื่อก็แตกปั๊บเลย โถเอ๊ย เผลอทำหกซะได้ ฮั่นแน่ จ้องอะไรอยู่สินะ อ๊ะ เธอเอาแต่มองหน้าอกของฉันไม่ละสายตาเหมือนครั้งก่อนเลยนะ เป็นเด็กทะลึ่งจริงๆ เด็กทะลึ่งต้องโดนอะไรนะ ขึ้นหน่อยสิ แบบนี้เหรอครับ จ้า สงสัยจะโดนดุซะแล้วล่ะมั้ง เพื่อเป็นการลงโทษฉันจะสอนการต่อสู้จริงให้เธอ เทคนิคของการป้องกันของ MMA เทคนิคชกมวยปล้ำ การกอดยังไงล่ะ ตะตะฮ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 ะ ละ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 ลิน เธอชกจากตำแหน่งนี้ไม่ได้ใช่ไหม นี่แหละเทคนิคการป้องกัน จำกัดการเคลื่อนไหวของอีกฝ่าย ถ้าคู่ต่อสู้เป็นนักมวยคิกบ็อกซิ่งก็ให้ประชิดตัวเข้าไว้และอย่าปล่อยให้เขาทำอะไรได้ทั้งนั้น เข้าใจแล้วครับ จะพูดยังไงดี นี่มันการฝึกซ้อมกอดกันแน่เหรอ ไม่สิ ฉันรู้จักเทคนิคนี้ดีนี่แต่ ทีนี้ก็พยายามหนีไปให้ได้นะ ถึงคุณจะพูดแบบนั้นก็เถอะ ทำไม่ได้เหรอ งั้นก็ช่วยไม่ได้ บ้าจริง ทำไม่ได้ ในการแข่งขันจริงผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนก็จะมีวิธีเป็นของตัวเอง ของฉันก็จะเป็น อะ อือ ลิน จากนั้นก็ กิโยติน โชคโฮด เป็นยังไง เจ็บสุด ๆ เลยว่าไหมล่ะ แทนที่จะได้แค่เตะต่อย มันรู้สึกดีมากเลยที่ทำคอมโบพวกนี้ได้ด้วยน่ะ เจ็บ แต่มันก็ เอาล่ะมาน็อกเอาท์เจ้าเด็กทะลึ่งคนนี้กันเลยดีกว่าไหม ล้อเล่นจ้า โทษที โทษที ฉันทำเกินไปหน่อย ท่าทางของมาโมรุมันตลกมากน่ะ ฉันก็เลยอดใจไม่ไหว มันช่วยไม่ได้จริง ๆ พอดีฉันชอบทำเกินกว่าเหตุตอนที่มีอารมณ์น่ะ สำหรับครั้งแรกเธอทำได้ดีมาก เก่งมาก ๆ เลย เออ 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 ขอบคุณมากครับ ฉันรู้ว่ารินเป็นผู้ใหญ่ แต่ฉันผิดเองที่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้ มองเธอไม่ได้ก่อน นั่นแหละเหตุผลที่ฉันหยุดหลงเสน่ห์ของเธอไม่ได้เลย เอาล่ะมาพักกันหน่อยดีกว่า เธอยังจะอยากต่ออีกเหรอ แต่นี่ฉันยังน่ากลัวอยู่อีกเหรอ ก็อย่างที่เธอเห็นฉันน่ะแข็งแกร่งทั้งกายใจ ไม่ครับ ไม่มีใครหรืออะไรที่แข็งแกร่งทั้งกายและใจหรอก ผมนั้นมั่นใจเรื่องนั้นครับ แต่รินเป็นคนที่เท่มาก ๆ แน่นอนครับ คุณไม่น่ากลัวเลยสักนิด และผมก็ยังอยากปกป้องคุณอยู่ดี พี่ทำให้เต็มที่นะคะ ฮ่าฮ่าฮ่า เธอต้องออกกำลังให้มากกว่านี้นะ มาฝึกกันอีกสักสองรอบเถอะ ผมเต็มที่แล้วครับ ตอนที่สาม เอานี่ โอ๊ย พี่ไหวไหมเนี่ย ก็ไม่เชิงลุกก็ โอ๊ย นั่งเลย นั่งก็โอ๊ย ช่างเถอะ ขอบใจนะยูโน่ ทั้งที่เธอยังมีไข้อ่อนอยู่แท้ ๆ ไม่เป็นไร ฉันก็ทำได้เท่านี้แหละ งั้นพี่ไปแล้วนะ ถ้าอยากได้อะไรก็โทรหาพี่หรือแม่ โอเค จ้า ดูแลตัวเองด้วยนะ พี่ หวังว่าพี่จะไม่ฝืนเกินตัวเองนะ ฉันเองก็อยากจะเข้มแข็งขึ้นเหมือนกัน ขืนมาดูถูกฉันนายได้เจ็บตัวแน่ ฮ่า ฮ่า เออ ถึงจนได้ อรุณสวัสดิ์ อินชิน โทรมาอีกแล้วนะนาย เป็นอะไรหรือเปล่า ฮ่าฮ่า ก็ไม่นึกว่าที่ค่ายมวยจะโหดขนาดนั้นน่ะ ไอ้ฉันก็ผอมแห้งแรงน้อยอยู่แล้วด้วย เฮ้อ ศิลปะการต่อสู้ไม่เหมาะกับฉันหรอก แต่ได้ข่าวว่าที่นั่นมีสาวสวยอยู่ใช่ป่าว ก็ใช่ มอร์นิ่ง ทุกคน อรุณสวัสดิ์ ฮินะ มอร์นิ่ง หลังเลิกเรียนวันนี้ไปไหนกันดี ทาคาชิ ฮินะ เท่มากเลยว่ามะ ขนาดหล่อนเพิ่งย้ายมาที่นี่เอง ก็ขึ้นเป็นตัวท็อปของฝั่งนักเรียนหญิงได้แล้ว เออ ก็ทั้งน่ารักทั้งมีเสน่ห์เลยนี่นา ก็เข้าใจได้อยู่ที่เธอจะดัง แต่นายรู้มั้ยว่า นี่ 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 ทาคาชิ ถ้าจะไปคาราโอเกะพวกฉันไปด้วย หา ไม่มีอะไร อะไรล่ะนั่น นายไม่เคยเห็นสินะ เหมือนว่าหล่อนจะเป็นพวกเกลียดผู้ชายเข้าไส้น่ะสิ ฉันก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกัน จะแลกคอนเทลกันรึ พูดคุยทำความรู้จักหล่อนก็บอกปัดหมด จากข่าวลือได้ยินว่าหล่อนฝันอยากจะเป็นคิกบ็อกเซอร์ หล่อนอัดพวกโรคจิตที่กำลังลวนลามเด็กผู้หญิงซะหมอบ ราวกับว่าหล่อนโดนผู้ชายจับไหล่หล่อนก็เลยจัดการตบหมอนั่นไปฉาดใหญ่เลย ก็เป็นความผิดของผู้ชายคนนั้นน่ะนะที่เริ่มก่อน เข้าใจละ หล่อนคงไม่เคยตกหลุมรักใครแน่เลย คิดงั้นมั้ย แต่เด็กผู้หญิงอายุรุ่นราวคราวเดียวกันที่ฝันอยากจะเป็นคิกบ็อกเซอร์เนี่ย ฉันก็อยากรู้จักไว้นะ นาย มากับฉันสิ หือ แต่เดี๋ยวก็เริ่มเรียนกันแล้วนะ กราก ฉันบอกว่าให้มาด้วยกันไง โชคดีนะมาโมรุ เอาล่ะ ได้ยินมาว่ารินรับนายเป็นลูกศิษย์เหรอ ไงงั้นล่ะ ทำไมน่ะเหรอ เพราะอะไรฉันถึงฝึกเหรอ ไม่ใช่แบบนั้น รู้กันทั่วว่าหล่อนรับฝึกสอนอย่างมากๆอยู่แล้ว แต่ฉันกลับได้ยินว่าหล่อนยังฝึกพิเศษให้นายเพิ่มด้วยนะเนี่ย ทั้งที่ฉันคนนี้ต่างหากที่รินควรมาฝึกสอนให้ นี่นายเก่งมากขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเห็นแล้วล่ะ แล้วนะ เออ ไม่ ฉันเป็นแค่มือใหม่เฉยๆ ฮะ หา นายฝึกพิเศษทั้งที่นายเป็นแค่มือใหม่เนี่ยนะ อย่าบอกเชียวว่านายไม่รู้แม้แต่ผลงานของริน นายฟังให้ดีนะ ผมขอไม่อ่านนะ เจ็บคอสุดๆเลยตอนนี้ เข้าใจแล้ว นายจะเข้าใจจริงๆเหรอ นายได้ไปฝึกกับเธอโดยที่ไม่รู้เรื่องอะไรของเธอเลย ถ้านายเข้าใจแล้วจริงๆล่ะก็ ให้ฉันไปแทนที่นายซะสิ ฉันก็เคยเห็นถ้วยรางวัลของรินอยู่หรอกนะ และฉันก็คิดว่าเธอเป็นคนที่สุดยอดมากคนหนึ่ง แต่ทั้งที่เธออยู่สูงระดับนั้น เธอก็ยังมาฝึกสอนให้ฉัน แต่ว่าถึงจะรู้อย่างนั้นแล้วก็เถอะ ฉันรู้สึกแย่มากที่ไปรบกวนริน ฮะ แต่ฉันก็มีเป้าหมายของตัวเองอยู่เหมือนกัน ฉันคงให้เธอมาแทนที่ฉันไม่ได้หรอก อ้าย ปะโถ ฉันไม่รู้อะไรแล้ว งั้นก็ปล่อยให้รินเป็นคนตัดสินแล้วกัน ว่าเราคนไหนที่จะคู่ควรกับริน งั้นเป็นงั้นไป เข้าใจละ แน่นอนว่าฉันผิดเองที่ฝึกพิเศษให้เขา ดีล่ะ งั้นให้เธอสองคนสู้กันว่าไง ฉันจะตามใจผู้ชนะละกัน หา ตามใจเลยเหรอ ไม่สะดวกใจเหรอ ไม่ค่ะ เอาสิคะ มาลุยกันเลย ฮินะ ถ้าแบบนี้ฉันจะเป็นพี่เลี้ยงให้เขาเองล่ะ เองนะ แล้วก็จะเป็นกรรมการไปด้วย ค่ะ รบกวนด้วยค่ะ ส่วนนายเอานี่ไปใช้ใส่ซะ อะ หมวกเหรอ เฮดการ์ดไงเล่า ไม่เห็นหรือไงฉันเป็นคิกบ็อกเซอร์นะยะ มันจะอันตรายเพราะงั้นใส่ๆไปเลย ถึงงั้นก็เถอะเด็กผู้หญิงอายุราวคราวเดียวกันกับฉันนี่ แรงก็ไม่น่าจะมากไปกว่ารินเท่าไหร่ ฉันเอาชนะก็ได้มั้ง เริ่มได้ ฮะ นายไม่น่าจะหลบลูกเตะนั้นได้นั้นเลย เร็วมาก ฉันกำลังจะได้เขย่าสมองนายแล้วเชียว เจ้าบ้าไก่อ่อนเอ๊ย นี่อย่าบอกนะว่าเธอคนนี้เก่งจริงตามที่ลือกัน